สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยววัดอรุณกันนะครับ นี่นะครับ นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยนะครับ นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยถ่ายรูป สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ ตอนนี้เราจะกำลังจะไปเจดีย์นะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คที่ผู้คนเวลามาเที่ยวแล้วก็ต้องถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เห็นสวยๆมาแต่ไกลเลยครับ วันนี้อากาศดีมากๆครับ ไม่มีแดดนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนก็ยังไม่ตก รอให้ตกยังไงก็ยังไม่ตก นี่นะครับ บรรยากาศภายในรอบๆวัดนะครับ ยังไม่ได้เข้าประตูวัดนะครับหาทางเข้าไม่เจอนะครับ ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ หาทางเข้าก่อนนะครับ นี่ครับ วัดอรุณครับ สวยงามจริงๆ วัดอรุณนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเช่าชุดไทยแล้วถ่ายรูปนะครับ
还有我们天天打鼓。
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ต่างชาติเยอะมากๆ ตอนนี้กำลังหาทางเข้านะครับ ไม่รู้ว่าประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ
Oo, naguntat na. Sige pa.
Ga! Yes.
นี่เราอยู่หน้าวัดนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปในวัด นี่ครับประตูทางเข้าวัดอยู่นี่ นี่นะครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับ ถึงแล้ว สวยงามครับ
เดี๋ยวก็ยืนตายอยู่